แป๊บนึงค่ะ
เอาไว้ไหนอ่ะ โอเค
ครบรอบสองขวบของน้องคุณนะคะไหนน้องคุณดูหน่อยน้องคุณคนไหน
ขอถ่ายด้วยขอถ่ายด้วยขอถ่ายด้วย
อ่ะ ให้มันหนึ่งก่อน
เอ้า มันมัวนะ เอ้า
ที่อะไรนะน้ำอะไรนะ
เอ๊ะ
น้ำอะไร
นี่ทำไมอยากตาย
อันนี้แหละน้ำอะไร เอ๊ะก่อนน้ำอะไร น้ำอะไร
อ่ะ
น้ำอะไร
เอ้าหนูจะ
เดี๋ยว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 
ไม่รู้ว่าน้ำอะไร น้ำส้ม
มืดมากอ่ะโอเค
หนูถ่ายหน่อยหนูถ่ายเค้กหน่อย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เป่าเลยค่ะ
เอาเลยค่ะ
เป่าเค้กเป่าเป่าเทียนเป่าเทียน
ให้ดับเลย เก่งความยาก
เป่านะให้ดับเป่าให้ดับแรง
เฮ้ย น้องคุณมีความสุขมากๆนะคะลูก
นะเป็นเด็กดีนะลูกนะ
จ้าใหม่ซิจ้าใหม่ดิมีความสุขมากๆจ้าก่อนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะด้วย
ๆยกมือไหว้ด้วยยกมือไหว้ด้วยจ้า
ร้องเพลงทุยอยู่ไง
มันอ่ะ
วันเกิดพี่นา Happy birthday ไหม birthday to you ไหม โอ้
เฮ้ยเฮ้ยด้าจิ้ม
ไป เหลือช้อนเท่าไหร่สิบค่ะ อะไร สามช้อน คนอ่ะอ๋อเหรอเราแปดสิบบาท